สัตว์เลี้ยงในรอบนี้ก็ไม่พ้นไดโนเสาร์แน่นอนนะครับ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับเกม PUBG Mobile พร้อมกับ spoil อีกแล้วและใช่ครับ วันนี้จุใจแน่นอนเพราะมีชุดออกมาเยอะมากๆ พร้อมกับสัตว์เลี้ยงในอีเวนท์ที่กำลังมีอยู่ด้วยนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆ และไม่เป็นการรอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยละกัน สำหรับอย่างแรกที่มีการหลุดออกมานะครับ ก็จะเป็นตัวสัตว์เลี้ยง ใช่ สัตว์เลี้ยงในรอบนี้ก็ไม่พ้นไดโนเสาร์แน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือตัวไทเซราทอปอันนี้ก็ raptor นะครับ น่ารักมากๆ Roaming Raptor น่ารักจริงๆ และเหมือนจะมีชุดด้วยดาร่าทั้ง 2 ตัวนี้มีชุดให้นะ แต่ตัวเซราทอปนี่คือมันไม่สามารถดูตัวโมเดลได้ และเพิ่มเติมนะครับ เหมือนว่าจะมีตัวรถอัปเกรดของตัว PUBG วนกลับมาให้สุ่มกันนะครับ หรือก็คือตัววาร์ปนั่นแหละ ไม่ใช่ตัวรถแบบพิเศษนะ เป็นตัวรถธรรมดาของตัว PUBG ที่น่าจะวนกลับมาเรื่อยๆเป็นช่วงๆแหละ และทั้งหมดนี่มี Kill Feed และเอฟเฟกต์พิเศษเหมือนรถอัปเกรดทั่วๆไปนะ ไม่ได้มีพวก burn ล้อนะ ไม่มีนะ ไม่มีนะ และส่วน skin ที่มีการหลุดออกมาอีกมากมายนะครับ บอกเลยว่าหลังจากนี้มีอีกเยอะเลยที่ผมจะให้ดูในคลิปนี้นะครับ Five Star Customer Kebab Skewer Potato Man เอาว่ะ อยากชอบ Pristine Warrior Dino Paradise Dino Paradise Alex และหน้ากากอีกมากมายนะครับที่มีการหลุดออกมา อ๋อฮะ อันนี้คือ Dino Paradise หมดเลย ซึ่งน่าจะมาในอีเวนต์นี้นะครับ เพราะมันเกี่ยวกับไดโนเสาร์เนาะ อ๋อ ก็เกียร์ดีนะ หน้ากากพวกนี้ใช้ได้ใช้ได้ และที่มีการหลุดออกมาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือกล่องคลาสสิกและ Lucky Spin อันนี้คือหนึ่งในชุดที่ผมเคยบอกว่าอยากได้มาก และมีการหลุดออกมาแล้ว Dino Rider Set น่ารักแบบเกรียนจัดๆ บอกเลยว่าโคตรชอบชอบมากจริงๆ อยากได้ หวังว่าจะไม่ใช่แบบกล่องแบบ 10-20 UC นะ อีกเซตหนึ่งนะครับ Dino Dream Set อันนี้ก็น่ารัก ใช้ได้ชอบชอบ ชอบหมดอะตอนเนี้ย Draco Guard Boom Squad Set Frostbolt Agent และสำหรับ skin ปืนและอาวุธต่างๆ ที่มีการหลุดออกมาเพิ่มเติมนะครับ เฮ้ย นี่เท่นะ Salary Sack กระทะถุงเงิน Fossil Pan Dragon Shredder Butcher Teeth Fresh Carrot DP Dino Clash DBS Fatal Komodo ปืนตัวเฮ่สินะ Frostbolt Agent Labyrinth Scale Sunny Coast Golden Reaper อันนี้สวย อันนี้สวย โอ้ Night Vixen Joyland Groza Iron Drago Guard เหมือน skin บางปืนมาพร้อมกับชุดเนาะ เพราะมีชื่อคล้ายๆกันกับชุดก่อนหน้านี้นะฮะ Toxic Tusk Light of Glory Pan Light of Glory DBS เฮ้ยสวยอยู่ และสุดท้ายนะครับ Jovel Haze MK47 และเซตที่มีการลงมาเพิ่มเติมนะครับ Dust Vigilant Innocent Love เดี๋ยวนี้ทำเซตออกมาดีมากเลยนะ PUBG เหมือนเริ่มเข้าใจแล้วว่าคนชอบประมาณไหนนะ <laughs> Dawn Vigilant Mystic Punk Desert Legend และชุดที่คนน่าจะชอบกันเยอะเลยครับ Golden Paw Cream Tail เฮ้ย สวย Furry Beast Punk Bone อันนี้ก็ชอบ อันนี้ก็ชอบแต่ไม่ชอบหัวเท่าไหร่เลยอุ้ยน่ารัก Cuddly Seahorse Set และสำหรับเซตชุดม่วงนะครับ Glacier Squad Set และ Kung Fu Master Set Nocturnal Slayer Set Day Out Set Star Maestro Set Dazzling Dancer Set อันนี้สวยอยู่ อันนี้สวยอยู่ Night Vixen Set ผ้าปิดตา โคตรคูลหน้ากาก Charmate Rex พร้อมกับตัวชุดของเขา Detective Bunny Set และสุดท้ายแล้วนะครับ Fortuitous Cloud Set ใช่ไหม ช่วยทำชื่อให้มันง่ายๆ ต่อการอ่านได้ไหมเนี่ย ให้ตายเถอะ และใช่ครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมอ่านชื่อมอไซค์ผิดครับ Ducati Panigale
Ducati Panigale.
แต่นั่นแหละนะ ไม่ทำการบ้านเองครับ ผมผิดเองแหละขอโทษครับ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับ spoil ในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะมา spoil เพิ่มเติมนะครับ และเดี๋ยวจะมารีวิว patch ใหม่ให้ฟังกันด้วยสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมกันแล้ว และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ และเจอกันวู้